ขึ้นคะ
ผมเล่าให้พี่น้องฟังนะครับหัวข้อของผมในวันนี้นั้นคือเรื่องของความรัก ความเป็นเพื่อนกันในคริสตจักรนะครับ อันนี้คือตอนเช้าตอนบ่าย <laughs> พี่น้อง
อาจารย์น้องสาวเขาร้องไห้ไม่หยุดเลยนั่นน่ะ
เดี๋ยวก่อนฟังก่อน พี่น้องครับ เมื่อตอนบ่ายพี่น้องได้ดูวิดีโอคลิปตอนเย็นได้ดูละครสดครับ <laughs> พี่น้องครับผมเล่าให้พี่น้องฟังก่อนแก้ข่าวพี่น้องช่วยฟัง สงบสติอารมณ์หน่อย <laughs> แก้ข่าวหน่อย พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องเห็นสองคนนี้ดูระหองระแหงในหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการเตรียมการของเรานะครับเพื่อค่อยๆสะสม บรรยากาศมาเรื่อยๆนะครับได้คุยกับเอ็มจริงๆเนี่ยผมได้มีคนเดียวบอกได้ไหมมีคนเดียวที่ได้ทราบเรื่องนี้มาก่อนนะครับที่ต้องร่วมรับผิดชอบกับผมนะครับคืออาจารย์โอลาลิกครับ <laughs> และ
นั่งทำหน้าไม่เนียนเลย ไม่เนียนเลยเราบอกเอ๊ะทำไมสบไม่รู้สึกอะไรมั่งเลยเหรอคะ เรานี่จะเป็นจะตาย
พี่น้องและผมบอกว่าช่วยกรุณาไปแสดงอาการระหองระแหงทั้งใน ห้องนะครับแยกกันอยู่คนละห้องนะครับแล้วก็ไปในที่ทานอาหารในสถานที่ต่างๆนะครับสองคนเนี่ยบอกผมว่ามีเงื่อนไขหนึ่งอย่างอาจารย์หลังจากจบละครแล้วช่วยกรุณาแก้ข่าวด้วย <laughs> แก้ข่าวให้นะครับพี่น้องครับแล้วก็ ผมอยากจะบอกว่าสองคนนี้แสดงได้ดีจริงๆนะครับเนียนมากนะครับผมอยากจะให้พี่น้องช่วยปรบมือเขาสองคนได้ไหมครับ ให้นั่งเลยฮะเนี่ย VIP เก้าอี้ 5,000 เอาเลยครับ ไปได้ครับเชิญเลยครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับ อาจารย์หนิงตื่นเช้ามาอธิษฐานเผื่อ2 วันแล้ว พี่น้องครับ ตอน ต้องขอโทษอาจารย์หนิงด้วยนะครับ พี่น้องช่วยฟังทางด้านนี้หน่อยเอ็มปรึกษาผมบอกว่า นี่ถ้าเผื่อว่าผม ทะเลาะกับเอ็มเรื่องต้องถึงอาจารย์หนิงแน่เลยผมบอกว่านั่นแหละที่ต้องการ <laughs> ให้มันเป็นธรรมชาติที่สุด จะได้เห็นว่าเวลาคนทะเลาะกันเนี่ยมันโกลาหลมากแค่ไหนคนมันเดือดร้อนมากแค่ไหนเพียงแค่คู่หนึ่งทะเลาะบรรยากาศ มันเดือดร้อนกันมากแค่ไหนทั้งคริสตจักรนะครับนี่คือเป็นเวลาเพียงแค่ประมาณไม่กี่วันแล้วเวลาคนเขาทะเลาะกันมายาวนานเนี่ยพี่น้องมันสะสม ความเครียดมากๆมันทำให้ภาพทั้งคริสตจักรทั้งหมดมันมีปัญหาได้ฉะนั้นเนี่ย วันนี้ผมก็เลยตั้งใจที่จะให้เป็นละครสดแทนวิดีโอคลิปนะครับอยากจะให้พี่น้องปรบมือให้กับดาราจำเป็นคนที่นั่งอยู่ข้างๆของท่านครับทุกคนเป็นดาราจำเป็นหมดเลยครับ พี่น้องชอบแก๊กนี้ไหมฮะ
เราเลยหันมาเกลียดอาจารย์ปิ๊กแทน
พี่น้องชอบแก๊กนี้ไหมครับ ทุกคริสตจักรที่ผมใช้แก๊กนี้นะครับ เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายรายสำคัญที่สุดคือภรรยาสบทุกครั้งเลย <laughs> เพราะสบจะผมจะต้องขออนุญาตสบก่อนนะครับแล้วก็ภรรยาสบเนี่ยจะเป็นอะไรที่เดือดร้อนใจแบบต้องวิ่งพล่านนะครับเพราะว่าต้องรับผิดชอบค่ายนะครับพี่น้องเนี่ยนี่เป็นครั้งแรก พี่น้องผมเล่าให้พี่น้องฟังก่อนเข้าเรื่องนี่เป็นครั้งแรกที่เป็นการทะเลาะของสามีภรรยาก่อนหน้านี้ทั้งหมดเป็นผู้ชายสองคนชกกันนะครับมันโกลาหลมากเลยจะ มีคนหลายคนพยายามมาดึงตัวนะครับแล้ว ก็มันอลหม่านกันไปทั้งค่าย นะครับมันอลหม่านไปทั้งค่ายนะครับพี่น้องเนี่ยเป็นคนที่มีอารยธรรมสูงมากนะครับมีการเคลื่อนตัวค่อยๆไปแล้วก็อธิษฐานเผื่อนะครับ <laughs> นะครับที่อื่นเนี่ยเขากระโดดลุกเก้าอี้แล้วก็ไปคว้าตัวนะแล้วก็ล็อกคอไว้แต่นั่นเป็นเพราะว่าเป็นผู้ชายสองคนกำลังชกกันนะครับแล้วก็ความสนุกก็เป็นของผู้เทศอยู่เสมอนะครับ <laughs> ที่ได้ดูบรรยากาศสีหน้าของคนแต่ละคนเมื่อกี้น่าเสียดายนะกล้องน่าได้แพนไปแล้วเป็นที่ระลึกนะครับว่าหน้าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างเอเมนเอาใหม่ไหม <laughs> เอเมน เอเมน เอเมนพี่น้องฟังผมอยู่หรือเปล่าครับ ทางฟากนี้ได้ยินหรือเปล่าครับ พี่น้องครับผมเมื่อกี้ผมเปิดประเด็นแบบนี้บอกว่าในการที่จะสร้างสาวกนะมันต้องมีความเป็นเพื่อน เราไม่ได้ไปอยู่ด้วยกันบนเนื้อหางานเท่านั้นแต่บนพื้นฐานความสัมพันธ์ด้วยแล้วผมเชื่อว่าพี่น้องมีอย่างไรก็ตามให้พระวจนะนั้นมีโอกาสพูดกับเราว่าในความคิดของพระเจ้าเนี่ยในการที่เราจะมาเป็นเพื่อนกันนั้นควรจะเป็นอย่างไร เอเมนไหมครับพี่น้องครับ พี่น้องครับหัวข้อวันนี้สวัสดีเพื่อนรักช่วยบอกคนข้างหน่อยครับสวัสดีเพื่อนรัก อันที่หนึ่งพี่น้องครับสิ่งแรกเพื่อนนั้นผมอยากจะพูดใน2มิติในทุกๆประเด็นมีทั้งหมด4ประเด็น พี่น้องครับข้อพระคัมภีร์ที่ผมอ่านเมื่อสักครู่นี้ถ้าพี่น้องจะตั้งใจฟังดีๆสักนิดหนึ่ง พี่น้องครับถ้าพี่น้องมีพระคัมภีร์ก็เปิดตามได้ถ้าไม่มีไม่เป็นไรพระคัมภีร์วันนี้เนี่ยเป็นยอห์นบทที่15ข้อ12ถึง17ข้อ12เป็นข้อเปิดข้อ17เป็นข้อปิดข้อเปิดข้อปิดพูดเรื่องเดียวกันข้อเปิดบอกว่าพระบัญญัติของเราคือให้ท่านทั้งหลายรักกันเหมือนดังที่เราได้รักท่านและข้อปิดบอกว่าสิ่งที่เราได้สั่งสิ่งที่เราสั่งท่านทั้งหลายไว้ก็คือท่านจงรักกันและกันฉะนั้นเนี่ย Introduction แล้วก็ตอนปิดท้าย conclusion นั้นพูดบอกว่าให้รักกัน ให้รักกัน ตรงกลาง4ข้อพูดถึง4สิ่งที่จะช่วยให้เราสามารถรักกันได้อย่างถูกต้องตามแบบพระคัมภีร์ พี่น้องช่วยหันไปหาคนข้างๆแล้วบอกว่าให้เรารักกันและกัน ใน4ข้อที่อยู่ตรงกลางระหว่าง12กับ17เริ่มจากข้อ13พระคัมภีร์ในข้อ13บอกว่าไม่มีผู้ใดมีความรักที่ยิ่งใหญ่กว่านี้คือการที่ผู้หนึ่งผู้ใดจะสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหายของตน หลักอันที่1พี่น้องตั้งใจฟังอยู่นะ หลักประการที่1ถ้าพี่น้องจะให้ภาพของบรรยากาศที่รักกันเกิดขึ้นเนี่ยทั้งในชีวิตครอบครัวทั้งในคริสตจักรทั้งในบริษัททั้งในหน้าที่การงาน พระคัมภีร์ได้พูดเอาไว้ให้สิ่งที่ดีที่สุดในเนื้อหาพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยพูดถึงบอกว่าได้สละชีวิตของตนนั่นคือสิ่งที่พระเยซูทำกับเราแต่หลักการที่เราสามารถเอาไปประยุกต์ได้ก็คือเราให้สิ่งที่ดีที่สุดในกรณีของพระเยซูชีวิตคือสิ่งที่ดีที่สุดที่พระองค์จะมอบให้เพื่อในการที่จะไถ่เรามาจากความบาปฉะนั้นเนี่ย ในการที่เราจะไปสัมพันธ์กับคนวันนี้ผมเชื่อว่าท่านมีลูกแกะผมเชื่อว่าท่านมีคนที่ท่านกำลังสร้างสาวกอยู่ เวลามองเขาอย่ามองเขาเป็นเพียงแค่เนื้อหางานแต่มองเขา เป็นคนที่ท่านรักเอ็มไหมครับพี่น้องครับและในการที่เป็นคนที่ท่านรักนั้นจะเป็นลูกแกะหรือเป็นลูกของท่านหรือจะเป็นลูกน้องในที่ทำงานนะครับเพื่อนร่วมงานพระคัมภีร์สอนหลักหนึ่งให้สิ่งที่ดีที่สุด มันเหมือนเตะลูกบอลเข้ากำแพงกับพี่น้องเตะเข้าแรงเตะแรงมันก็เด้งออกมาแรงเตะเบามันก็เด้งออกมาเบาฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรายื่นความสัมพันธ์ในดีกรีหรือระดับของการให้สิ่งที่ดีสุดท่านจะได้สิ่งที่ดีสุดกลับมาเอเมนไหมครับพี่น้องครับฉะนั้นเนี่ยนี่คือ ข้อคิดประการแรกที่ผมอยากจะมอบเอาไว้ให้กับพี่น้องโรมบทที่5ข้อ8พูดแบบนี้บอกว่าแต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลายคือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราและเห็นว่าพระเยซูนั้นตายให้กับเราโดยไม่มีเงื่อนไข พระคัมภีร์เมื่อเช้านี้เนี่ยเมื่อตอนบ่ายนี้อาจารย์หนิงได้พูดบอกว่าอาจจะมีบางคนตายเพื่อ อาจจะมีบางคนตายเพื่อคนดีเพื่อคนตรงหมายว่าถ้าคนนี้เป็นคนที่โอ้โหรักชาติเป็นคนที่แบบโอ้เป็น มนุษย์ที่สุดยอดประเสริฐอาจจะมีบางคนยอมสละชีวิตเพื่อเขาได้นะครับอาจจะมีบ้างบางคนซึ่งอาจจะไม่มีมากนัก แต่การที่จะไปตายให้กับใครสักคนที่เป็น ฆาตกร ข่มขืนคนมามากมายคอร์รัปชันมาเฟีย รวมอยู่ในคนคนเดียวเลยนะมีใครอยากตายให้คนแบบนี้บ้างแต่พระเยซูตายให้กับเขาฉะนั้นเราเห็นดีกรีของความรักเนี่ยที่รักให้แบบเหมือนกับไม่มีเงื่อนไขยื่นสิ่งที่ดีที่สุดให้จริงๆพี่น้องครับ ถ้าวันนี้เราให้สิ่งดีกับคนเพราะเขาดีเราก็คือมนุษย์ธรรมดาธรรมดาทั่วไปแต่ถ้าเราเป็นคนที่เชื่อในทางพระเจ้าเรายื่นสิ่งดีให้แม้ เขาไม่สมควรได้รับการพูดแบบนี้ไม่แปลว่าเราไปล้มหลักอื่นต้องเอาหลักอื่นมาในการพิจารณาแต่ว่าโดยท่าทีในใจพร้อมที่จะยื่นสิ่งดีให้พี่น้องครับถ้าเราเป็นคนที่มักจะหวังดีปรารถนาดีให้สิ่งที่ดีกับคนอื่นอยู่เสมอ โดยที่ไม่ได้หวังผลประโยชน์ตอบแทน ท่านจะได้กลับมาพี่น้องครับในพระคัมภีร์เนี่ยมีข้อหนึ่งผมชอบมากบอกว่าจงให้แล้วท่านจะได้รับ พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าจงให้เพื่อท่านจะได้รับ คนมากมายในโลกนี้เขาให้เพื่อหวังที่จะได้รับกลับมามีการคำนวณก่อนเรียบร้อยแล้วว่าให้เท่าไหร่จะกลับมาเท่าไหร่ แต่พระเยซูบอกว่าจงให้แล้วท่านจะได้รับหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าให้จริงๆให้โดยใจที่ปรารถนาดีจริงๆมนุษย์มนาทั่วไป มันจะต้องมีบ้างมันจะมีบางคนในทุกสังคมจะมีคนที่ มีคนที่เลวร้ายอยู่ก็เข้าใจได้แต่โดยปกติคนทั่วไปถ้าเราให้อยู่เสมอ แม้ไม่ได้หวังผลตอบแทนแต่ท่านจะได้กลับมา พี่น้องครับในเวลาที่ท่านทำ care เนี่ยผมยกตัวอย่างให้ฟังสมมติถ้ามีคน5คนไม่ต้องเรื่อง care ก็ได้สมมติมีคน5คน ถ้าเราให้โดยไม่ได้หวังผลตอบแทนและทุกคนเชื่อในหลักนี้หมดนะครับสมมติถ้ามีคนอยู่5คนผมให้กับ4คนที่เหลือคนที่2ก็ให้กับ4คนที่เหลือคนที่3ก็ให้4คนที่เหลือคนที่4ก็ให้กับ4คนที่เหลือคนที่5ก็ให้กับ4คนที่เหลือ เราให้กับทุกคนในความจริงเราก็ได้กลับมาจาก4คนที่เหลือโดยไม่ได้เรียกร้องกลับคืนมาจริงหรือเปล่าครับ นี่คือความลึกซึ้งของพระวจนะของพระเจ้า